วันนี้นะคะท่านสมาชิกคะ นี่คือกฎหมาย นี่คือกฎหมายเลยนะคะคดีวันนี้นะคะของอบตสามัคคีของเรานะคะ ยกเลิกนะ ในการต่อสู้นะคะที่มาเต็มเลยนะคะท่านสมาชิกคะของจำเลยที่สามที่สี่และที่ห้า นะคะ คดีนี้มันเป็นปัญหาข้อกฎหมายแล้วล่ะนะคะ ศาลอุทธรณ์ไม่โอเคเลยนะคะ ต้องให้พนักงานอัยการนะคะ นำสำนวนฟ้องกลับไปแก้ไขเพิ่มเติมเสียก่อน นะคะไม่เพิ่มเติมนะคะคดีนี้ฟ้องไม่ได้ ฟ้องไม่ได้เลยท่านสมาชิกคะ เมื่อคดีนี้เป็นปัญหาข้อระเบียบข้อกฎหมาย กับการบรรยายฟ้องกับการที่ปปชชี้มูลความผิด นะคะ เมื่อระเบียบกฎหมายระเบียบพัสดุ คดีนี้ในการต่อสู้ที่เต็มฟอร์มของบริษัทนะตันติวรารักษ์ของเรานะ คดีนี้ไม่มีผู้รับจ้าง แต่อัยการฟ้องจำเลยที่แปดเป็นผู้รับจ้าง นะคะและจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองตำแหน่งนายกปลัดนะคะตอนนี้นอนคุกมาแล้วสองคดีท่านสมาชิกครับ ห้าสิบปี เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนะคะกระบวนการของกฎหมายต้องถูกต้องนะศาลอุทธรณ์ให้ย้อนคืนสำนวนให้ยกเลิกนะ และแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องเข้ามานะเมื่อเพิ่มเติมคำฟ้องเข้ามามันไปไม่ได้ท่านสมาชิกคะ สู้ทีมบริษัทตันติวรารักษ์ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทนายแดงจึงแถลงขอศาลนะคะว่าให้เบิกตัวจำเลยที่หนึ่งและที่สอง มาในนัดหน้านะคะนัดไต่สวนพยานโจทก์และพยานจำเลยนะคะ แต่ทนายจำเลยนะคะ ซึ่งเป็นทนายอาสานะคะ จับจำเลยรับสารภาพไปหมดแล้วมาหลายคดี จึงนอนคุกอยู่เนี่ยห้าสิบปี นะ ซึ่งทนายจำเลยนะแถลงว่า ก็เป็นเรื่องของทนายแดง ที่จะต้องเบิกตัวมาเองนะเพราะฉะนั้นนะทนายแดงขออำนาจศาลนะ เบิกตัวจำเลยที่หนึ่งและที่สอง จากเรือนจำมาเบิกความ นะคะ ในการเบิกความจำเลยที่หนึ่งกับที่สอง เป็นประโยชน์กับจำเลยที่หนึ่งและที่สองแม้ทนายจะจับรับสารภาพก็ตามศาลก็ยกฟ้องได้ นะคะ ส่วนจำเลยอื่นที่รับสารภาพวันนี้อยากรับรับไปท่านสมาชิกคะ ยกฟ้องได้เหมือนเดิมนะและคดีนี้หากทนายแดงสามารถนะคะนำทุกคนนะคะยกฟ้องได้ทั้งหมดนะคะมันจะส่งผลถึงคดีอื่น ที่ศาลลงโทษจำคุกกันระเนระนาดมาหมดแล้วนะคะอยู่ระหว่างอุทธรณ์ แต่ของจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองนะคะ ทนายไม่อุทธรณ์นะคะคดีถึงที่สุด แม้จะไม่อุทธรณ์ก็ตามคดีถึงที่สุดก็ตามนะ เมื่อกฎหมายมันบอกว่ามันไม่ผิดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะท่านสมาชิกคะโอกาสที่จำเลยที่หนึ่งและที่สองของเรานะคะโอ้ยน่าเห็นใจมากท่านสมาชิกคะ จะเดินออกจากเรือนจำแบบไม่รู้ตัวว่านี่เกิดอะไรขึ้นตนเองถึงต้องออกจากเรือนจำนะเพราะฉะนั้นนะคะออกหมายนะนำจำเลยที่หนึ่งและที่สองปลัดและนายกออกมาให้พิจารณาแดงช่วยเหลือในข้อพยานท่านสมาชิกคะวันนี้ยกเลิกนัดและจะต้องต่อสู้ต่อคือทำเหตุแห่งการปฏิเสธเพิ่มเติม ในประเด็นที่อัยการนะคะขอแก้ไขคำฟ้อง คดีนี้นะท่านสมาชิกครับ ทีมบริษัทตันติวรรักษ์ขอตั้งบุญใหญ่กวาดออกจากคุกทั้งหมดทุกคดีแม้จะนอนคุกแล้วก็ตามนะคะท่านสมาชิกครับ